สวัสดีครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงดูกระจกได้เลยครับ เป็นยังไงบ้าง หน้าเปลี่ยนไหมครับ
อืม เยอะมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มาก เลย จำตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ก่อนทำนะครับ หน้าคุณผู้หญิงนะมีปัญหาเกี่ยวกับอาขมับตอบหน้าผากแบนนะร่องแก้มถุงใต้ตานะครับ ก็ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเนาะเคสนี้เนาะ
ค่ะ เปลี่ยนค่ะ
เคสนี้อายุห้าสิบห้าปีแล้ว ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
มาจากที่ไหนครับเนี่ยขอโทษนะครับ
ลพบุรีค่ะอืม
ขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมา ชื่อเล่นชื่ออะไรครับพี่
ชื่อรัฐค่ะ
ขอบพระคุณนะครับจ้ะพี่รัฐครับ พี่รัฐเอาตรงไหนเพิ่มอีกไหม
ไม่แล้วค่ะ
หน้าผากพี่รัฐชอบไหมประมาณนี้
ชอบมากเลยค่ะ
หน้าแก้มร่องแก้มโอเคไหมพี่
โอเคค่ะ
องศาโดยรวมหน้าดูยกขึ้นไหมพี่
ยกค่ะ ยก
แล้วคำถามที่เจอบ่อย หน้าดูเงาดูสว่างขึ้นไหมพี่
เงาค่ะ
เหมือนเหมือนตามรีวิวไหมพี่ที่ซ่อนรูเข็มตามขอบให้
เหมือนนะคะเหมือนค่ะ
เหมือนเนาะ นะซ่อนรูเข็มตามขอบให้นะครับ แล้วตอนดูดไขมันเจ็บไหมพี่
ไม่เจ็บค่ะ
ตอบตาม
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคครับ แล้วตอนเติมหน้าเจ็บไหมพี่ ถามตอบโอเคขอบพระคุณนะพี่เนาะ
ไม่เจ็บค่ะ
พี่มองกล้องให้น้องนิดนึงนะครับ หลับตานะครับ ลืมตาไม่มีตาบวมนะพี่นะจ้ะพี่ครับ แล้วเป็นยังไงบ้าง ได้ตามที่ต้องการไหมครับวันนี้
ได้ค่ะ ได้
โอเค พี่รัฐครับ อยากเติมตรงไหนเพิ่มอีกไหมครับ
ไม่เติมแล้วค่ะ พอดีแล้วค่ะ
แน่นแล้วนะพี่เนาะ
แน่นแล้วค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่ครับ ไม่รบกวนแล้วครับครับ พี่หญิงชื่ออะไรนะครับ ขอโทษนะครับ
ชื่อมณีรัตน์ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรครับผม
ลพบุรีค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมา คุณผู้หญิงดูทำหน้าตัวเองเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮ เยอะมาก ริ้วรอย
ครับ
ค่ะ
มีความที่สดใสนะครับ เห็นไหมหน้าผากเป็นแอ่งนะ